เทศปลาบปลื้มใจนะครับหลังจากที่ธารน้ำใจชาวพุทธไทยนั้นส่งต่อความช่วยเหลือด้านพระพุทธศาสนาด้วยพระพุทธรูป 35 องค์นะครับหลังจากเมื่อปลายปีที่แล้วเกิดโศกนาฏกรรมวัดในบังกลาเทศเสียหายไปกว่า 28 แห่ง ติดตามในงามศิลป์ชีวิตงามครับ
ภาพวัดวาอารามซากปรักหักพังของพระพุทธรูปรวมถึงหนังสือธรรมะพระไตรปิฎกกว่า 28 วัดและบ้านเรือนชาวพุทธอีกกว่า 100 หลังคาเรือนในเมืองจิตตะกองสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศถูกเผาทำลายจนเสียหายด้วยฝีมือชาวมุสลิมในบังคลาเทศที่อ้างว่าทำเพื่อโต้ตอบการกระทำของชายหนุ่มผู้นับถือศาสนาพุทธที่โพสต์ภาพกำลังเหยียบคัมภีร์อัลกุรอานบนเฟซบุ๊กเมื่อปลายเดือนกันยายนปีที่แล้วจนเป็นข่าวคึกโครมไปทั่วโลกสร้างความสะเทือนใจแก่พุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะประเทศไทยในฐานะที่ได้รับยกย่องให้เป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกและมีความเข้มแข็งทางพระพุทธศาสนาจึงเร่งให้ความช่วยเหลือเป็นการด่วนมีศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเป็นสะพานบุญนำปัจจัยและพระพุทธรูป 35 องค์ไปมอบให้วัดพุทธที่ได้รับความเสียหายผ่านโครงการธารน้ำใจชาวพุทธไทยสู่ชาวพุทธบังคลาเทศครั้งที่ 2โดยทำพิธีส่งมอบที่วัดรามูสีมาวิหารสร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ชาวพุทธบังคลาเทศเป็นอย่างมาก
ชาวพุทธที่เรามาเห็นในบังกลาเทศนี่ เขาศรัทธามากจะเห็นว่าตอนที่เรามอบพระพุทธรูปมีคุณโยมผู้หญิงผู้ชายไปกราบพระพุทธและน้ำตาซึมร้องไห้กราบแล้วกราบอีกเนี่ย หรือเมื่อตอนเรามอบเสร็จเนี่ย จะเห็นว่าเขาแห่แหนกันสนุกสนานถึงขนาดว่าตอนที่เรามอบเกิดพายุกระหน่ำแต่ว่าคนเหล่านั้นไม่หวาดหวั่นเลยฝ่าสายฝนญาติโยมก็ยังมีความต้องการอีกบางวัดยังไม่ได้หรือเห็นรูปแล้วก็อยากจะได้อีกเราก็คิดว่าคงจะช่วยกันต่อไป
แม้มีผู้นับถือศาสนาพุทธในบังคลาเทศเพียง1% หรือ 7 ล้านกว่าคนจากจำนวนประชากรเกือบ 170 ล้านคนแต่เมื่อเกิดเหตุดังกล่าวรัฐบาลบังคลาเทศก็มิได้นิ่งเฉยสั่งการให้ทหารและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เร่งบูรณะซ่อมแซมวัดที่เสียหายและดูแลความสงบเรียบร้อยด้านรองสมเด็จพระสังฆราชสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศได้ส่งความปรารถนาดีมายังพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่ให้ความช่วยเหลือชาวพุทธบังคลาเทศ
บอกว่าวันนี้ก็ใต้คณะสงฆ์และก็ใต้ ญาติโยม มามอบพระพุทธรูปท่านดีใจมากขอขอบคุณ กษัตริย์ประเทศไทยสำหรับความช่วยเหลือ
เมื่อครั้งพุทธกาลดินแดนแห่งนี้เคยมีผู้นับถือศาสนาพุทธทั้งประเทศเพราะเป็นส่วนหนึ่งของชมพูทวีปที่เคยเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนามากแห่งหนึ่ง
การเดินทางร่วมคณะมากับศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในครั้งนี้นะคะ ไม่เพียงนำพระพุทธรูปมามอบให้เท่านั้น แต่เป็นการมาปกป้องและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ค่ะ อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงานจากเมืองรามูประเทศบังคลาเทศค่ะ